ผมเป็นลีดยูไนเต็ดมาตลอดชีวิตนะครับ แล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีสโมสรไหนที่เข้ามาแบ่งแย่งความจงรักภักดีของผมไปจากลีดยูไนเต็ดได้ แต่สุดท้ายก็มีจนได้นะครับ นั่นก็คือ หงส์แดง liverpool นั่นเอง เจมินเนอร์นะครับท่านรองของเรานั่นเองท่านรองชาวเรานั่นเองครับอีกคนหนึ่งนี้ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยที่จะอำลาทีมไปเมื่อสิ้นฤดูกาลนี้นะครับพร้อมกับร็อบบี้ เฟอร์มิโนพร้อมกับ นาบี้เกตาพร้อมกับอเล็กเชเบแลนนะครับปูเจมเนี่ยต้องพูดถึงมากที่สุดรองจากเฟอร์มิโนเลยนะครับด้วยความสามารถที่เรียกได้ว่าสารพัดประโยชน์ของลุงเขานะ <laughs> ที่เขาเล่นได้หมดเลยตั้งแต่กองกลางแบ็ค ขวาปีกขวานะครับคือเรียกได้ว่าตรงไหนขาดปู่พร้อมเติมนะฮะล่าสุดเนี่ยหลังๆเลยปู่ก็จะพร้อมที่จะลงบ่อยหน่อยในฐานะของกองกลางแล้วก็แบ็คขวานะหลังๆแบ็คขวาบ่อยบ่อยบ่อยสุดเลยนะเพราะว่าเป็นปัญหาเยอะนะครับเพราะเทนมักจะรั่วเยอะนะครับปู่ก็จะลงมาช่วยวิ่งแทนในตอนหลังนะครับ นี่แหละคือเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ liverpool เนี่ยต้อง คิดถึงแน่นอนที่เราชาวเราเนี่ยจะคิดถึงแน่นอนด้วยบุคลิกภาพของเขาในห้องแต่งตัวนะครับแล้วก็บุคลิกภาพของเขาในความเป็นผู้นำในสนามนะครับต้องบอกว่าบางทีเนี่ย น้าเจมเนี่ยลงบ่อยกว่าเฮนเดอร์สันอีกนะ <laughs> เพราะว่า ด้วยความฟิตของเขานะซึ่งปู่เจมเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขารักในทุกๆวินาทีเลยนะฮะที่เขาได้ค้าแข้งอยู่ใน ถิ่นแอนฟิลด์เนี่ยนะครับเขารักทุกช่วงเวลาของเขาที่นี่เลยครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลหรือว่าทีมงานสตาฟโค้ชทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้เขาต้องหลงรักไปโดยที่ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นครับประวัติศาสตร์ของที่นี่ขนาดของสโมสรการแข่งขันความเป็นอริระหว่าง liverpool แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นเสน่ห์ที่โลกฟุตบอลนี้มันหาไม่ได้จากที่ไหนอีกแล้วที่จะมีเสน่ห์ได้เท่านี้นะฮะปู่เจมก็พูดไว้ประมาณนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางรอบโลกไปแข่งมาแล้วทั่วโลกหรือว่าค่ำคืนแห่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ดีการที่ต้องดวลกับบาร์เซโลนา จนพลิกกลับมาเอาชนะก่อนที่จะเข้าไปชิงในปีนั้นก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างเป็น moment ที่จะตาตึงใจของลุงของหรือว่าของน้าเจมิเนอร์เนี่ยไปตลอดชีวิตเลยเขาบอกว่านี้มันเป็นอะไรที่เขาภูมิใจมากๆเลยที่เขามีส่วนร่วมกับความสำเร็จของ liverpool ในชุดนี้นะครับโดยน้าก็ได้บอกนะครับว่าน้าโชคดีมากๆเลยที่ได้เล่นที่นี่อยู่ถึง8ปีนะครับ ได้ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับแฟนบอลกับเหล่านักเตะที่นี่มาถึง8ปีแล้วก็ สุดท้ายแล้วเนี่ยสโมสรก็เป็นของแฟนบอลครับเพราะว่านักเตะทุกคนเนี่ยก็ต้องมีวันที่จะโรยลาแล้วก็ เปลี่ยนถ่ายนะครับย้ายกันออกไปนะครับสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องคืนสโมสรให้กับแฟนบอลซึ่งเขาก็พูดได้ดีครับ ปู่เจมส์นะครับก็ยังบอกนะครับว่าภูมิใจเหลือเกินที่ได้ถูกเลือกเป็นผู้ถูกเลือกให้สวมเสื้อเบอร์7นะครับซึ่งเป็นเบอร์ เรียกได้ว่าเป็นเบอร์สุดยอดของทุกๆสโมสรเลยก็ว่าได้ liverpool ก็ มีตำนานเบอร์7หลายๆคนนะครับที่แบบเทพๆนะแม็กมานามานขวัญใจผมก็ดีนะครับถึงแม้จะจากไปก็ดีก็ตามนะ <laughs> หรือจะเป็นหลุยส์โซเลสก็ดีนะครับที่แบบยุคหลังๆมานะครับที่ว่า เบอร์7เทพๆเอาที่เราแบบนึกได้แบบแจ่มๆเลยนะฮะก็สุดท้ายเนี่ยก็เป็นเจมิเนอร์นะครับที่มาสานต่อตำนานเบอร์7นะครับซึ่งเขาบอกว่าเขาภูมิใจมากๆเลยที่เขาได้เบอร์หล่อเบอร์นี้นะฮะแต่ก็เขาก็ยังหยิกแก้มหยอกอ่ะก็คือเขาบอกว่าแต่ผมเชื่อเลยว่าแฟนบอลคงจะไม่ได้เห็นอีกแล้วแหละเบอร์7ที่จะมาเล่นเป็นวิงแบ็กแบบนี้ <laughs> มันก็จริงว่ะเนอะเบอร์7ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบอร์แบบของปีกหล่อๆของทีมนะครับเป็นศูนย์หน้าก็ดีเป็นปีกก็ดีเป็นกองกลางก็ดีเป็นกองกลางตัวรุกก็ดีครับแต่ว่าของ liverpool ในยุคศตวรรษนี้ที่ผ่านมาคือกองหลังนะ <laughs> คือกองหลังซะส่วนใหญ่นะครับก็คือปู่เจมิเนอร์นั่นเองก็บอกว่าจากนี้ไปผมขออนุญาตคืนเบอร์7เข้าไปสู่ตำแหน่งที่คู่ควรของเบอร์7แล้วนะครับก็เขาบอกว่า หลังจากที่เขาย้ายไปแล้วเนี่ยเบอร์7ก็จะไปอยู่ในตัวของนักเตะที่คู่ควรกับตำแหน่งนี้จริงๆจังสักทีหนึ่งนะครับก็ มันก็ต้องเป็นเช่นนั้นแหละครับเพราะว่าเดี๋ยว ได้มีนักเตะใหม่เข้ามาเนี่ยไม่รู้ว่าใครจะมีจองเบอร์7บ้างแต่ผมว่าคงเป็นดีอาร์ตฮะไม่ต้องไปหาใครใหม่หรอกดีอาร์ตเนี่ยแน่นอนเบอร์7แน่นอนเพราะว่าสายพลิ้วอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปหาใครทายาทให้วุ่นวายหรือว่านักเตะใหม่ครับดีอาร์ตนี่เบอร์7ชัวร์ๆครับที่จะสืบทอดตำนานของปู่เจมต่อไปนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยปู่ก็ทิ้งท้ายไว้นะครับว่า เขาก็เศร้าครับเศร้ามากๆเลยที่จะต้องจากไปนะครับแต่ว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องไปเขาจะต้องไปหาความท้าทายใหม่ๆนะครับเขาจะต้องทิ้ง ประวัติศาสตร์ทิ้งความน่าภาคภูมิใจไว้ที่นี่นะให้เป็นตำนานต่อไปนะครับแล้วเขาก็จะเดินหน้าสร้างตำนานบทใหม่ของตัวเองตราบเท่าที่ตัวเองยังมีแรงเหลืออยู่นะครับก็38แล้วมั้งโอ้โหถ้าเป็น38รุ่นเราๆนี้ก็น่าจะโอ้โห วิ่งไปขาก็แก๊กก็แก๊กไปแล้วแต่ลุงยังไหวอยู่นะยังเล่นบอลในระดับสูงสุดได้อยู่นะคือพรีเมียร์ลีกนะครับก็ไปเล่นกับไบรตันนะแล้วก็ไม่รู้จะไปลงตำแหน่งไหนของไบรตันนะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะปู่ฟิตเหลือเกินนะปู่เจมส์ฟิตเหลือเกินเขาบอกว่าเขาภูมิใจมากๆที่เป็นสโมที่เขาเคยเล่นให้กับ liverpool แล้วมันจะเป็นเช่นนั้นตลอดไปผมจะจดจำ liverpool ไว้อยู่ในหัวใจตลอดไปอยู่เคียงข้างกับลีดยูไนเต็ดที่เขารักและเทิดทูนเลยก็ว่าได้นะครับเขาก็จะเป็นหงแดงตลอดไปจะไม่มีใครมาแทนที่หงแดง liverpool ได้นะครับก็แกก็ทุ่มเทจริงอย่างที่เราได้เห็นนะแกรัก liverpool มากจริงๆนะครับสำหรับเจมิเนอร์ก็ขอให้ปู่โชคดีนะฮะให้ไปโชคดีกับสัตว์ปีกตัวต่อไปอย่างไบรตันแล้วกันครับให้ประสบความสำเร็จในบั้นปลายนะครับเจมิเนอร์